สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับ channel ของแม่หมอลูกแก้วอีกครั้งหนึ่งนะคะ วันนี้เราจะไม่ได้พูดต่อจาก episode ที่แล้วนะ วันนี้จะเป็นหัวข้อใหม่เลยนะคะ หัวข้อนี้จะเป็นหัวข้อที่น่าสนใจอีกหนึ่งหัวข้อ ซึ่งหัวข้อนี้ก็คือ Essential Oil หรือน้ำมันหอมระเหยที่เรารู้จักกันโดยทั่วไปนั่นแหละ แต่น้ำมันหอมระเหยสำคัญยังไงในการร่ายเวทมนต์ในศาสตร์ของแม่มดยุคใหม่ ในศาสตร์ของแม่มดวิคาน้ำมันหอมระเหยมีความจำเป็นเป็นอย่างมาก ในการฝึกเป็นแม่มด ในการร่ายเวทมนต์ ในการทำพิธีต่างๆ ในการปลุกเสกของ ไม่ว่าจะเป็นเครื่องรางของขลังของเรา หรือว่าจะเป็นเทียนนะคะ ที่เราใช้ในการทำพิธี หรือว่าจะเป็นมีดที่เราใช้บนโต๊ะหมู่บูชาของเรา หรือจะเป็นแก้วที่ใส่น้ำในการทำพิธี หรือแม้กระทั่งหินหรือคริสตัลที่เราใช้ในการทำสมาธินะคะ เราใช้น้ำมันหอมระเหยเนี่ยในการทำพิธีทุกอย่างเลย แม้กระทั่งเพิ่มพลังให้กับของพวกนี้ของเราด้วย ถามว่าทำไมต้องน้ำมันหอมระเหย แล้วน้ำมันทั่วไปที่ขายตามห้าง พวกที่เอาไว้ปรับอากาศ พวกที่เอาไว้หยอดลงไปในตะเกียง ใช้แทนกันได้ไหม หรือว่าต้องเป็นน้ำมันแบบไหน น้ำมันหอมระเหยตรงเนี้ยคำจำกัดความคืออะไร หรือน้ำมันทั่วไปนะคะ ต้องบอกเลยว่าการใช้น้ำมันหอมระเหยในศาสตร์ของแม่มดวิคาเนี่ยแบ่งเป็นสองแบบ แบบแรกก็คือการใช้น้ำมันหอมระเหยเพียวเพียวคือใช้น้ำมันหอมระเหยบริสุทธิ์เลยนะคะ ไม่มีการผสม ไม่มีการผสม base oil ไม่มีการผสมกับน้ำมันตัวอื่น ไม่มีการผสมกับแอลกอฮอล์ เราจะใช้น้ำมันตัวนี้ในการทำพิธี ไม่ว่าจะเป็นการร่ายคาถา การทำพิธีเวทมนต์ของเรานะคะ การทำให้เครื่องรางหรือของขลังของเรามีพลังมากขึ้น เราจะใช้น้ำมันตัวนี้ในการทำนะคะ ต้องบริสุทธิ์จริง ไม่ผสมอะไรเลยนะคะ ในการทำ แต่ว่าถ้าเกิดเป็นการใช้น้ำมันหอมระเหยในการฝึกสมาธิ น้ำมันหอมระเหยที่เราหยอดตะเกียง หรือใส่ลงไปในเครื่องปรับอากาศ เพื่อจะทำให้ห้องเรามีกลิ่น สามารถใช้น้ำมันหอมระเหยที่ผสมแอลกอฮอล์ได้ หรือผสมกับ base oil ตัวอื่นได้ เช่น น้ำมันพืชหรือ jojoba oil สามารถใช้ได้ แต่มันต้องแยกจากกันนะคะ เพราะฉะนั้นเวลาการหาน้ำมันหอมระเหยมาใช้ โดยเฉพาะการใช้กับคาถาหรือการร่ายเวทมนต์ จำเป็นต้องเป็นน้ำมันหอมระเหยที่สกัดมาบริสุทธิ์จริงๆนะ แล้วถามว่าเราจะรู้ได้ยังไง ว่าน้ำมันหอมระเหยตัวไหนมันคือของจริง ง่ายๆเลยค่ะ ราคานะคะ การหาน้ำมันหอมระเหยของแท้ในเมืองไทยเนี่ย ถ้าอยากรู้ว่าจริงไม่จริง ดูได้ง่ายมากนะคะ ราคามันจะราคาสูง แต่ถามว่าคุ้มค่าไหม บอกเลยว่าถ้ามีคุ้มค่ามาก สิ่งต่างๆที่เราไล่เวทมนต์คาถาต่างๆที่เราใช้ ถ้าเกิดว่าเรามีน้ำมันหอมระเหย เป็นตัวช่วยในการไล่คาถาเนี่ย คาถานั้นๆน่ะจะมีเปอร์เซ็นต์ประสบความสำเร็จเพิ่มไปอีก หกสิบเปอร์เซ็นต์ เลยถามว่าเพราะอะไร อย่างที่แม่หมอเคยกล่าวไว้แล้วนะคะ ในหลายๆ episode ว่าการฝึกหัดเป็นแม่มดวิคค่าเนี่ยเราใช้พลังงานจากธรรมชาติ แม่มดวิคค่าเชื่อในพลังงานของธรรมชาติ เชื่อในธาตุดิน ธาตุน้ำ ธาตุลม และธาตุไฟ และจิตวิญญาณ ทุกอย่างพลังงานที่แม่มดวิคค่าใช้มาจากธรรมชาติทั้งหมด เป็นการกลั่นกรองพลังงานจากภายในร่างกาย ก็คือพลังงานธรรมชาติของตัวเรา ใช้พลังงานโดยรอบตัวเราก็คือพลังงานของจักรวาล ทำให้ทุกอย่างส่งผลในแบบที่เราอยากให้เป็น เพราะฉะนั้น Essential Oil มาจากไหน มาจากต้นไม้ค่ะ Essential Oil สกัดมาจากพืชตามธรรมชาติมาจากต้นไม้ ยิ่งถ้าเป็นพืชหรือเป็นต้นไม้ที่มีความหมายดีๆ ความหมายในแง่ของสิ่งที่เราอยากให้เป็น เช่น ความหมายในเรื่องของความรักนะคะ อันนี้ยกตัวอย่างแบบง่ายๆ ความหมายในเรื่องของความรักก็สกัดมาจากดอกกุหลาบ ก็เป็นกลิ่นกุหลาบ แต่ถามว่า Essential Oil ตามร้านทั่วไป มันจะมี Essential Oil ที่แบ่งแยกนะคะ บอกเลย เป็น Essential Oil แบบ White Rose กุหลาบขาว หรือ Essential Oil ที่สกัดมาจากกุหลาบแดง เราต้องเลือกนะคะ เพราะว่าถ้าเกิดว่าตามร้านที่ขายตามตัวห้างเนี่ย ที่มียี่ห้อด้วยนะ เขาจะแยกให้เราเลย มันจะกลิ่นไม่เหมือนกัน ความหมายในการใช้ก็ไม่เหมือนกันด้วย นี่คือเหตุผลว่าทำไม Essential Oil ถึงสำคัญในการร่ายคาถา เพราะเขามีความหมายของต้นไม้ที่สกัดเขาออกมาก่อนที่เขาจะมาเป็นน้ำมัน แล้วเขายังเก็บสะสมพลังงานไว้ในรูปแบบของน้ำที่ผ่านการสกัดมาเรียบร้อยแล้ว มีพลังของธรรมชาติสกัดมาอยู่แทบจะ ร้อยเปอร์เซ็นต์ อยู่ในขวดขวดนั้น เราสามารถใช้น้ำมันเนี่ยในการร่ายคาถาต่างๆได้เลย ทีนี้ถามว่าแล้วเราจะฝึกหัดการใช้น้ำมันพวกนี้ยังไง อันดับแรกถ้าเราเป็นแม่มดนะที่กำลังเริ่มฝึกหัด เราสามารถใช้น้ำมันหอมระเหยเนี่ยเจิม ใช้คำว่าเจิม เทียนที่เราใช้ในการนั่งสมาธิ หรือเทียนที่เราใช้ในการจุดเพื่อขอพร ตัวเทียนที่เราใช้ในการจุดเพื่ออธิษฐานขอพรตามความหมายของสีของเทียน ที่แม่หมอพูดไว้ใน episode ก่อนๆ เราสามารถใช้น้ำมันหอมระเหยเนี่ยเจิมเทียนเราได้เลย แล้วก็จุดแล้วก็ทำสมาธิอธิษฐานอยู่กับเขาได้เลยนะ หรือถ้าเกิดว่าเราอยากจะใช้ในการทำอย่างอื่นด้วยในชีวิตประจำวันเพื่อเติมพลังให้กับร่างกาย เช่น อาบน้ำ เราสามารถอาบน้ำแล้วใช้ Essential Oil เนี่ยหรือน้ำมันหอมระเหยเนี่ยอาบน้ำไปกับเราด้วยก็ได้นะคะ จะทำให้ผิวดีขึ้น จะทำให้ผิวเปล่งปลั่งขึ้น เป็นพลังงานของธรรมชาติทำให้เราดูดีขึ้น ถามว่าทำยังไงล่ะทีนี้ มันต้องมีเรื่องของการผสม เพราะว่าน้ำมันหอมระเหยเนี่ยที่เอามาตอนที่เราซื้อมาเลย จะเป็นขวดเล็กๆ สูงเท่านิ้วโป้งค่ะ ขวดเล็กๆ แต่เป็นน้ำมันสกัดมาคือแบบสกัดบริสุทธิ์มาเลยนะคะ แต่ถ้าเกิดว่าเราจะเอาไปใช้ในการอาบน้ำเราต้องมีการผสม หรือจะเอาไปใช้ในการผสมกับพวกเครื่องปรับอากาศ หรือหยอดลงไปในตะเกียงน้ำมันอย่างเงี้ย เรา สามารถผสมกับ base oil หรือพวกน้ำมันตามธรรมชาติได้ เช่นน้ำมันพืชเป็น base oil เป็น carrier oil สามารถผสมกับตัวนี้ได้ เพื่อที่จะเอามาใช้ในชีวิตประจำวันได้นะคะ เรามาเข้าสู่การผสมน้ำมันหอมระเหยนะคะ ทีนี้การผสมน้ำมันหอมระเหยเนี่ยเราสามารถผสมได้สองแบบ ก็คือผสมตัว essential oil ปกติกับ essential oil ปกติเลย เพื่อใช้ในการทำพิธีกรรม อย่างเช่น อยากให้ความรักอยู่แบบมีความสุข สามารถผสมน้ำมันกุหลาบ น้ำมันลาเวนเดอร์ อยู่ด้วยกันได้ จะทำให้ความรักอยู่กันแบบมีความสุข เราใช้น้ำมันที่ผสมสองตัวนี้ในการที่จะเจิมเทียน เจิมเครื่องรางของขลังของเราต่างๆได้เลย ตัวนี้สามารถใช้ได้เลยนะคะ แต่ถ้าเกิดว่าเราอยากที่จะเอาน้ำมันหอมระเหยไปใช้ในชีวิตประจำวัน แนะนำว่าให้หาน้ำมันหอมระเหยมาก่อนนะ สมมุติว่าเราอยากมีความรักที่ดี อยากให้ชีวิตรักของเราเนี่ยดีในทุกๆวันเลยนะคะ อย่างที่บอกไป เราใช้น้ำมันดอกกุหลาบนะคะ กับน้ำมันลาเวนเดอร์ก็ได้นะคะ เพื่อทำให้ความรักมันมีความสงบสุข แต่ทีนี้เราจะทำยังไงล่ะ ในเมื่อเราจะใช้ในชีวิตประจำวัน ขวดมันแค่นี้เอง มันเปลือง สิ่งที่ต้องทำคือเราต้องมีการผสมค่ะ และวิธีผสมเนี่ยมันไม่ยาก อันดับแรกเราต้องเตรียมหม้อปรุงยาของเราให้เรียบร้อย ล้างให้เรียบร้อย เตรียมให้เรียบร้อย อันดับสองเราต้องมี base oil หรือน้ำมันที่จะมาเป็นตัวนำพานะคะ ไม่ว่าจะเป็นน้ำมันพืช หรือ jojoba oil ก็ได้ใช้ได้เหมือนกันนะคะ เราต้องมีตัวนั้นนะ แล้วก็ต้องมีขวดนะคะ ขวดแยกมานะ ตัวขวดแยกเนี่ยเอาไว้สำหรับใส่น้ำมันที่เราผสมเสร็จแล้ว รวมถึงตัวฝานะคะที่เป็นขวดบีบที่เป็นหลอดนะคะ บีบแล้วมันเหมือนจะกดแล้วสูบขึ้นมาได้ จะได้หยดเป็นหยดๆได้ ทีนี้สิ่งที่ต้องทำคือเราต้องเตรียมมาเลย สมมุติว่าเราอยากทำน้ำมันที่เอาไว้ใช้ในชีวิตประจำวันนะคะ ในการอาบน้ำก็ได้นะคะ เราเตรียมน้ำมันหอมระเหยมากลิ่นกุหลาบ แล้วก็กลิ่นลาเวนเดอร์ สองตัวนี้จะช่วยเราในเรื่องของการทำให้ชีวิตรักมีความสุขมากขึ้น เราก็เอาตัว base oil เนี่ยใส่ลงไปในหม้อปรุงยาของเราเลย ระหว่างที่ใส่ลงไปเนี่ยจินตนาการภาพนะคะ ว่าอยากให้ความรักของเรามีความสุข มีความสมหวังแบบไหนนะคะ จินตนาการภาพไปนะคะ เราจะจุดเทียนไว้ด้วยก็ได้ จุดเทียนแดงเพื่อสื่อถึงความรัก หลังจากนั้นเราจะหยดลงไปนะคะสี่หยดพอนะ เราจะหยดน้ำมันกุหลาบลงไปสี่หยด แล้วก็หยดน้ำมันลาเวนเดอร์ลงไปสี่หยด ใช้ไม้กายสิทธิ์ของเราคนทุกอย่างให้เข้ากันนะคะ แล้วก็จินตนาการภาพไปด้วย ว่าเราอยากให้ความรักของเรามีความสุขแบบไหนในแต่ละวันชีวิตเป็นยังไง คนรักเป็นยังไงกับเรา เรามีเสียงหัวเราะอยู่ร่วมกับคนรักแบบไหนในทุกๆวันนะคะ หลังจากนั้นเราก็เทน้ำมันหอมระเหยที่เราผสมเสร็จแล้ว ลงไปในขวดที่เราเตรียมไว้ พร้อมปิดฝา ขวดที่เราเตรียมไว้ต้องเป็นขวดที่สะอาดนะ แล้วน้ำมันตัวนี้เราสามารถที่จะใช้ในทุกๆวันได้เลยนะคะ ใช้ในการอาบน้ำก็ได้ ใช้ในการใส่ลงไปในเครื่องปรับอากาศก็ได้นะคะ ใช้ใส่ลงไปในตัวน้ำมันตะเกียงก็ได้เช่นเดียวกัน จะทำให้ส่งกลิ่นหอม จะทำให้ส่งผลให้กับชีวิตเราเนี่ยความรักมีความสุขในทุกๆวัน เดี๋ยวหลายๆคนจะคิดว่าแม่หมอทำไมให้แต่เรื่องความรักล่ะ แล้วอย่างอื่นน่ะ สูตรอย่างอื่นไม่ให้บ้างเลยเหรอ แม่หมอเอาสูตรนี้มาให้ ใครที่ง่วงเหงาหาวนอน ตอนกลางวันระหว่างทำงาน สูตรนี้ใช้ได้ ดมแล้วจะช่วยให้ตื่น มีสมาธิในการทำงานมากขึ้นนะคะ กลิ่นส้มบวกกับเปปเปอร์มินต์ วิธีผสมเหมือนกันเลย สี่หยดของส้มกับ สี่หยดของเปปเปอร์มินต์ ใช้ได้เลย ใช้แล้วจะรู้สึกตื่น รู้สึกมีสมาธิโฟกัสกับเรื่องงาน โฟกัสกับสิ่งที่ทำได้มากขึ้นนะคะ ใครอ่านหนังสือใช้ได้ ใครทำงานที่ต้องการใช้การโฟกัสมากๆ ใช้ได้ ตัวนี้จะทำให้งานทำออกมาราบรื่นขึ้น ประสบความสำเร็จมากขึ้นด้วยนะคะ ขอบคุณอีกครั้งหนึ่งทุกคนนะคะที่เข้ามาฟังช่องของแม่หมอลูกแก้วนะ อย่าลืมกดติดตาม กด subscribe ช่องนะคะ กดไลค์วิดีโอ คอมเมนต์ใต้วิดีโอมาคุยกันนะคะ กดกระดิ่งแจ้งเตือน กดทุกอย่างเลยนะจ๊ะ แล้วก็ถ้าเกิดว่าใครสนใจศาสตร์นี้ แอดมาคุยกับแม่หมอได้ เดี๋ยวแม่หมอใส่ไลน์ให้ติดต่อไว้ด้านล่างนะคะ ใครสนใจเช็คดวงส่วนตัวแอดมาได้เลยนะคะ วันนี้ไปก่อน เดี๋ยวเรามาพบกัน episode หน้า เดี๋ยวแม่หมอจะเอาอะไรมาแชร์กัน รอรับฟังนะคะ สวัสดีค่ะ